กำลังถ่ายทอดสด อ่ะ มาละ จับวีละสี่ห้าวิสองสามสองหนึ่งศูนย์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ป้าสอนกำลังเทสระบบนะคะ <laughs> พี่น้องอย่าหัวข่อยเด้อ ข่อยเล่นหยังกับบ่ฮู้
แต่ก็เปิดนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป่องปาย จุงกะจงกะพี่น้องป่องปายสุภูสุคนเด้อ ตอนนี้ป้าสอนกับเรียนหยังกับบ่ฮู้นะคะ อันนี้เทสระบบนะคะ อีกห้านาทีลงค่ะ ทุกคนเข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกไปได้เลย <laughs> ป๊อปปี้ขึ้นมาแล้วบ่เอ้ย ป๊อปปี้เข้ามาแล้วบ่ ป้าสอนก็ไม่ได้ขึ้น StreamYard นานนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยปรึกษานะคะ อาจารย์ป๊อปนะคะ ในการ test นะคะ อีเมลนะคะ แล้วก็ระบบ StreamYard นะคะ มีปัญหาแล้วก็ก็เลยลองขึ้นดูนะคะ ว่าระบบจะเป็นยังไงบ้าง เพราะระบบโทรศัพท์กับตัวมือถือกับตัวคอมพิวเตอร์ขึ้น มันก็จะหลายๆอย่างเนาะก็จะงงๆกับโทรศัพท์เนาะไม่ได้ขึ้นนานอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นป๊อปปี้เป็นจอน้อยนะ ป๊อปปี้เราสองคนต้องเท่ากัน โอเค <laughs> ป๊อปปี้ได้ยินเสียงป้าสอนไหมป้าสอนจะวางมือถือนะ
ได้ยินครับได้ยิน
วางวางสายมือถือนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวมันจะได้ไม่สะท้อน น่ะทำไมมันสะท้อนล่ะ
โอเคครับ
เอาโทรศัพท์
วางได้วางได้
ป๊อปปี้ออกเจละลูกหลา <laughs> เดี๋ยวนะ วางยังไงล่ะโทรศัพท์ ไหนที่ที่ที่เราทำไว้ ที่เราทำไว้ไม่เห็นไม่เห็นมาเลย แบนเนอร์เราแล้วก็วิดีโอเราป๊อปปี้
ไปไปกดตรงตัวที่สองที่ที่ดูข้างบนถาดสี
ไปที่ถาดสีบ่
ใต้ใต้ทางใต้ตรงที่อ่านคอมเมนต์น่ะ อยู่ด้าน
ใต้คอมเมนต์แบนเนอร์
ครับแบนเนอร์แหละ
เออ แล้วก็มีคำว่าสติกเกอร์ อ๋อเป็นว่าแสดง นี่ไง มาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้กดแสดง
ใช่ใช่
แล้วก็วิดีโอเราก็ไปที่
อืม
ไปที่แบนแบนเนอร์ใช่ไปที่แบนใช่ไหมวิดีโอที่เราสร้างกันไว้เมื่อกี้อะ
ใช่ที่เป็นถาดสี
ทาสี แล้วก็ กดอันนี้เลยบอกวิดีโอเรานี่บอกที่เราได้นี่เลยบอก
ใช่ครับใช่
แสดง อ๋อจบ เวลาวิดีโอเล่นของเราอ่ะ ก็คือมันจะปิดเสียงเราอัตโนมัติเนาะ
ใช่ครับมันปิดเสียงอัตโนมัติ
โอเค โอเค รู้เรื่องกัน อย่างนั้น เดี๋ยวเราจะลงไลน์นะ แล้วเราจะไป ไอ้คอมพิวเตอร์ต่อป๊อปปี้
ครับครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไลน์นี้เดี๋ยวป้าสอนจะว่าง เดี๋ยวป้าสอนจะไปลบทิ้ง
โอเคครับโอเค
โอเคโอเคงั้นเราลงก่อนสิ้นสุดออกอากาศเนาะ
ครับผม
สิ้นสุดออกอากาศโอ